สุดยอดฮิตในยุค 2000 กันนะครับ
อุ้ยยุค2000 ผมเพย์3กล่องสวยเลย
ครับผม
อันนั้นพูดเล่นเป็นเครื่องล้างแค้น
จอยแบบไร้สายครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะ DualShock ปะเบจิต้า ไปเล่นอีกอำเภอนึงมันจะเป็นเบจิต้าอยู่เลย
สวัสดีครับพวกเราเกมวิทยาวิชามหาได้ก่อนนะ
สวัสดีครับ เกมวิทยา
สวัสดีครับพวกเราเกมวิทยาวิชามหาสนุกนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับผม
วันนี้เราก็จะมารีวิวเครื่องเกมที่เป็นสุดยอดฮิตในยุค 2000 กันนะครับ
อุ้ยยุค2000 ผมเพย์3ผมเกิดมาผมก็เพย์3แล้ว
ครับผม โอ้โหแล้วผมเกิดมาเพย์ 5แล้วนะครับ
โอ้โหวันนี้เราจะมาทำอะไรครับสรุป
โอเคเราจะมารีวิวเครื่องเกมแรกในยุค 2000 นะครับที่เด็กทุกคนน่าจะเคยเล่นกันก็คือเครื่อง PlayStation 2 ครับ นี่ครับ
โอ้ กล่องสวยเลย PlayStation 2 นี่ต้องบอกว่าเป็นเครื่องเกมเครื่องแรกของผมเลยนะแบบ
อ้าวแล้วเมื่อกี้คุณบอก Play 3
อันนั้นพูดเล่น เข้าสู่วงการเพย์2เลยตอนนั้นอะอยู่ดีก็ตอนแรกมันเป็นร้านตัดผมเปิดมาเป็นร้านเกมสิ่งทั้งวันเลยตอนนั้นอะ
ก็ติดร้านเกมครับแม่เลยซื้อให้เพื่อไม่ให้เป็นเด็กร้านเกมนะครับเครื่องเกม PlayStation 2 เนี่ยนะครับเป็นเครื่องเกม Generation ที่ 6 ของค่าย Sony นะครับออกที่ญี่ปุ่นครั้งแรกครับวันที่ 4 มีนาคม พ.ศ. 2000 ครับก็คือเป็นเครื่องแรกของยุค 2000 เลย
เอ้ยเดี๋ยวนะ6ใช่เหรอมันแรกมัน2ไม่ใช่เหรอ1มันเพย์4นะไอเพย์1นะอันนี้ต้อง2ดิ มันต้องพูดแบบนั้น
เออ
คัดไหม
มั่วครับก่อน
เอาใหม่
PlayStation 2 นะครับก็เป็นคอนโซล Generation ที่ 2 ของทาง Sony Computer Entertainment ครับเป็นเครื่องเกมที่เอามาแข่งคู่กับ Sega Dreamcast Microsoft Xbox และ Nintendo GameCube ครับ
แต่ว่าตามที่ทุกคนรู้นะมันเป็นเครื่องล้างแผ่นที่ Nintendo บอกให้ Sony อ่ะทำเครื่องอ่านแผ่นให้หน่อยทีเนี้ย Nintendo เขาไม่ใช้เขาก็เลย Sony ก็เลยทำ PlayStation ออกมาอันนี้ก็เป็น PlayStation 2 ที่ถ้าใครเป็นเด็กยุคเราคราวเดียวกับเราก็จะเกิดมาก็จะเอเครื่องนี้เลย PS1 น่าจะไม่ทันกันนะยุคเรา
เราเกิดมาก็2002 2003ตอนนั้นนะครับผม
ใช่ครับผม
ก็เครื่องเกมเครื่องนี้ครับเป็นวางจำหน่ายครั้งแรกที่ญี่ปุ่นวันที่ 4 มีนาคม คศ 2000 ครับก็คือเป็นเครื่องแรกในยุค 2000 เลยเราไปดูข้างในกล่องกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างครับ
โอ้นี่ unboxing ด้วยนอกจากรีวิวแล้วยัง unboxing ด้วยมาครับ
ผมจอย แป๊บนึงครับแกะยากนิดนึงอันนี้ครับก็จะเป็นจอยของทางเครื่องนะครับก็ยังเป็นคงเป็นจอยสายอยู่สมัยนั้นนะฮะก็ยังคงไม่มีจอยแบบไร้สายครับผม
เขาเรียกว่าอะไรนะ DualShock ป่ะ DualShock 2
DualShock 2 ใช่
ใช่ทุกวันนี้ก็มีถึงแค่4เนาะเพราะว่า PS5 เขาไปทำ
Play 5เขาเปลี่ยนชื่อครับเป็น DualSense แทน
ไอ ใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็เป็นเครื่องตัวเครื่องของ PlayStation 2 ครับซึ่งที่เรานำมาก็คือรุ่น 70,000 นะฮะ
slim แบบ slim มาก
Slim ตัวแรกของรุ่น Slim นะฮะก็สำหรับ PlayStation 2 นะครับก็มีแยกออกมาด้วยกัน 3 เจนดีกว่าถ้าผมนับนะ 3 เจนก็คือเป็นตัวอ้วนเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูแล้วก็เป็นตัว Slim ตัวนี้ครับ Slim จะมี 2 รุ่นก็คือรุ่น 70,000 กับรุ่น 90,000 ส่วนอีกรุ่นหนึ่งก็คือเป็นรุ่นที่ขายแค่ในญี่ปุ่นเท่านั้นเป็นรุ่นที่มีชื่อว่า PSX นะครับก็คือเป็นรุ่นที่สามารถอัดวิดีโอลงในเครื่องได้เลยซึ่งไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่และมีขายเฉพาะในญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับนี่ก็จะเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมในประเทศไทยมากก็คือรุ่น Slim
ไม่ใช่แค่ในไทยนะผมว่าทั้งโลกเลยนะเพราะว่ายอดขายของเขานี่ยังเป็นที่หนึ่งตอนนี้155ล้านเครื่อง
ใช่แต่ตอนนั้นก็คือ Sony ไม่ค่อยเข้าเรียกว่าไม่ทำเลยแบบไม่ทำการตลาดในประเทศไทยเลย ก็เลยพวกร้านเช่าก็เลยจะทันรุ่นนี้
เออใช่ นำเข้ากัน
ใช่นำเข้ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเพราะ
แล้ว ยังไม่มี store เหมือนในยุค PS4 PS5 ที่จะมี
ใช่เพจ
Sony Store แล้วก็เครื่องนี้ก็ยอดขายอันดับหนึ่งจริงๆเพราะว่ายุคนั้นคือเครื่องเล่นซีดีอ่ะมันแพงมากเขาก็เลยไหนๆก็
เออไหนๆก็เสียตังค์กันแล้ว
ซื้อเครื่องเล่นซีดีแล้วซื้อเครื่องนี้มาแล้วก็แถมเล่นเกมของ PlayStation ด้วย
เพราะถ้าเทียบสมัยนั้นขายในบ้านเราก็ประมาณ 4-5 พัน ซึ่งมันก็แตกต่างจากเครื่องซีดีประมาณพันสองพัน
โอ้ ใช่เหรอ PS4 ยุคนั้น4-5 พันเอ้ย PS2
ที่ผมซื้อนะ2,000เอ้ย4,000กว่าบาทในสะพานเหล็ก
คือผมเป็นเด็กต่างจังหวัดคือไม่รู้เลยเรื่องพวกเนี้ยไม่รู้ว่าไม่มีขาย
ผมไปซื้อสะพานเหล็กอะ4-5 พันตอนนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะใครสักคนถูกหวยผมก็เลยได้เครื่องเจ้าตัวนี้มาเล่นที่บ้าน
ตอนนั้นเล่นคุณเล่นรุ่นอะไรครับรุ่นนี้ไหมตัวเล็กกว่านี้เลยปะ
เป็นโอ้ตอนนั้นผมได้ตอนโอ้90,000แล้วฮะเป็นรุ่นล่าสุด
โอ้แบบนี้เลยเหรอ
90,000 ใช่ใหม่กว่านี้ เป็นรุ่นที่มีแบบ ใหม่กว่านี้ฮะ อันนี้ก็เป็นตัว mem นะฮะ ซึ่งที่เราโชว์ก็คือ memory 8 จิกนะฮะ ก็ เป็น mem พื้นฐานดีกว่าสำหรับ save เกม
เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยคือเกมเขาไม่ได้ save แบบในเครื่องมันไม่มีเรียกว่าอะไรอะเฟิร์มแวร์ของมันอะเพราะว่าเวลาเราเปิดเครื่องคือเราตอนใส่แผ่นเราก็เล่นอย่างเดียวต่างจากพวกเกมตลับที่มัน
ใช่มันไม่มีเฟิร์มแวร์มันไม่มี
save ในตลับ
ใช่อันนั้นจะเป็นจากการลำหมดเลย แล้วก็อันนี้เป็นตัวหม้อแปลง ซึ่งในรุ่น 70,000 นะครับ ก็จะแยกหม้อแปลงจากตัวเครื่องนะฮะ อันนี้คือหม้อแปลงที่แยกออกมา แต่พอเป็นในรุ่น 90,000 นะฮะ ก็จะเป็น หม้อแปลงมันก็จะอยู่ในเครื่องเลย มันเป็นแค่เสียบสายอย่างเดียวนะครับ
แต่กำลังไฟพวกนี้คือเดี๋ยวนี้มันไม่ต้องดูแล้วเนาะเพราะว่ามัน universal แล้วไฟอะ คือมันตอนที่ยุค Play 1ออกมาใหม่ๆก็คือถ้าเราไปซื้อเครื่องสิงคโปร์หรือญี่ปุ่นมาเราเอาไปเสียบแบบไฟไทยอะไฟไทยมัน220เนาะ
ใช่
ผมจำหลัก
ที่นู่นจะเป็น100
ใช่คือถ้าเสียบพังเลยนะใช้ไม่ได้เลย
ใช่เราต้องมี step down หรือ step up ครับ
ใช่ก็เลยเกิดมาเป็นตัวสิ่งที่เรียกว่าแปลงยุคนี้ก็มีนะพวกโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้กัน
ใช่ ครับในกล่องก็จะมีประมาณนี้ครับ ในเมื่อ PlayStation 2 เนี่ยมันเป็นเครื่องยอดฮิตในประเทศไทย เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันดีกว่าว่าคู่แข่งของ PlayStation 2 เนี่ยมันมีเครื่องอะไรมาบ้าง เครื่องแรกนะครับก็คือเครื่อง Sega Dreamcast คุณทันไหมฮะ
ไม่ทันครับแต่รู้ว่ามันเจ๋งมากเลยนะมันเหมือนจอยแล้วก็มันมีจออยู่อะจอเล็กๆที่มีเคยเห็นนะแต่ในประเทศไทยนี่ไม่มีสิทธิ์บอกเลยถ้าเป็นคนนอกวงการคือไม่มีสิทธิ์ได้เห็น
แล้ว ในประเทศไทยเรียกว่าไม่ได้รับความนิยมเลยดีกว่า
โอเคครับ
ต่อไปเป็นเครื่องที่2ครับก็เป็นเครื่อง Nintendo GameCube ทันไหมฮะ
เครื่อง GameCube นี่เห็นนะแล้วก็ไอเรื่องที่ดังๆเลยก็คือ RE4 RE4 ลง GameCube
ใช่อันนี้เป็นเกมเป็นประเด็นเลย
แล้วด้วยยอดขายของ GameCube นี่15กว่าล้านเครื่องเอาอะไรไปสู้ 10เท่าอ่ะ
ใช่ที่ได้ เขาเลยนำ RE4 มา port ลง Play 2
แต่ผมเป็นแฟน Nintendo นะแต่ว่าผมเกิดไม่ทันถ้ายุคนั้นคือผมซื้อ GameCube ผมไม่ซื้อหรอก PlayStation อะ
เครื่องตัวสุดท้ายครับก็เป็นของทางฝั่งอเมริกาบ้างก็คือของทางค่าย Microsoft ก็คือ Microsoft Xbox ครับ
Xbox
อันนี้เคยเล่นไหมครับ
Xbox นี่คือเคยเห็นแต่เคยคือ Xbox คือมันเล่นได้มันเป็นเกมของอะไรอะ Windows อะ Microsoft อะคือเกมที่มันอยู่ใน Xbox อะมันก็เล่นใน PC ได้
Exclusive ส่วนใหญ่ก็เป็นพวก Halo อะไรพวกนั้นที่เป็นส่วนใหญ่มาเล่นใน PC ได้หมด
แล้วด้วยปัจจุบันอะ Microsoft เขาไม่สู้แล้วเรื่องคอนโซลเพราะเขาไม่ไหว
ใช่
กับ Nintendo กับ Sony มันเจ๋งแจ๋วเกิน
จริงเจ้า
โอเคครับ
นี่แหละครับคู่แข่งของ PlayStation 2 ก็จะมีประมาณนี้ครับ ในยุคของนั้นนะ
ยุคนั้นเกมบ้างไหมเราถึงพูดถึงเรื่องเกมบ้างไหม
เออเกมดีกว่า
เกมยุคนั้นเราเล่นอะไรกันบ้าง
ยุคนั้นเหรอ ถ้าผมติดนะ ก็เป็น RPG ชื่อดังสมัยนั้นแล้วกันก็คือเกม Rogue Galaxy ไม่รู้ทุกคนเคยเล่นกันไหมนะฮะ
ผมนี่ไม่เคยผมนี่เป็นสายหลักเลย คือร้านเกมแถวบ้านผมอะเดินเข้าไปในว่างาน EVO Tekken Dragon Ball ไอ้นั่น DON เดินเข้าไปนึกว่างาน EVO เล่นกันแต่เกม fighting ต่อยกันอยู่หน้าร้านละต่อยกันในเกมไม่พอไปต่อยกันหน้าร้านด้วย
สมัยนั้นถ้าเป็นร้านเกมแถวบ้านผมก็จะเป็นพวกเปสดีกว่า
อ๋อเกมฟุตบอลแต่ว่าไอเกมฟุตบอลน่ะยอมรับว่าในคอนโซลน่ะมันดังแบบสุดๆเลยเขาเล่นกันทุกที่แต่
นั่งเล่นเปสกันใช่
meta หมู่บ้านผมไงไม่มีเลย
อืม
แล้วความแย่คือมันจะมีคนที่มี PS2 อยู่บ้าน
โอ้
แล้วมันก็เล่นทุกวันนะมันเล่นจนเก่งอ่ะมันก็ยังจะมาเล่นร้านเกมมาตบเด็ก
เรียกได้ว่าตบดีกว่า
ผมไม่รู้ว่าเขาโรคจิตหรือเปล่าวะเขาจะมาตบเด็กร้านเกมเพื่อ เด็กร้านเกมนี่อย่างน้อยมาเล่นได้วันละ3 ชั่วโมงนี่ก็เท่แล้วนะยุคนั้นก็สนุกดีครับได้เล่นเกมแค่วันละ3 ชั่วโมงก็มีความสุขละยุคนั้น
โอ้โห
ยุคนี้ก็คือมีนะแต่ไม่มีเวลาเล่นแย่
ส่วนใหญ่ติดงาน
มีเกมอะไรไหมที่ เล่นบ่อยๆช่วงนั้น
อืมถ้าช่วงนั้นก็จะเป็นไม่รู้ทันกันไหมก็คือดราก้อนบอลบูโดไคเทนไคชิ3
อันนี้เล่นเลยครับ meta
โอ้โห
ครับเอาใส่เสื้อกันอะผมแบบมันเอาใส่เสื้อเพื่ออะไรก็ไม่รู้ตอนแรกผมก็นึกว่ามือมันลื่นหรือเปล่า คือเขาใส่
อ๋อไปซ่อนในเสื้อ
เสื้อจงใจว่าเขาจะปิดสูตรเขาไม่ให้เด็กร้านเกมรู้ใช่แล้วก็มี GTA คือต้องยอมรับกันว่าตอนช่วงยุคนั้นอะเกมแพ้มันไม่ได้แพร่หลายเนาะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันอะไรคือเกมแพ้รู้อย่างเดียวว่าโหลดเกมโหลดเกมไม่รู้ว่า
ใช่ ยังไม่เข้าเลย สมัยนั้นก็ไปซื้อแผ่นเพย์สองอะไรประมาณเนี้ย
มันเป็น process ของมันเป็นแบบองค์กรทำงานขายของปกติเนาะเขาก็ต้องทำมาขายเพราะว่าเขาต้องเอาไปพัฒนาต่อเขามีลูกมีเต้าต้องเลี้ยงเราก็ไม่รู้นะเราก็ซื้อเกมมาจากตลาดนัดเขา
เออใช่ โอ้เออซื้อแผ่นซื้ออะไรมาลง
ไล่ลงตอนนั้นก็เป็นตลาดนัดแล้วก็เป็นแผงซีดีขายก็ไม่รู้นะนึกว่าอันนั้นน่ะร้านขายเกมอันนั้นน่ะคือร้านขายเกมแล้วนะ
แผ่น แผ่นละ 50 60ประมาณนั้นกว่า
แล้วก็คือที่ฮิตๆเลยก็คืออะไรนะไอ้ GTA San Andreas แต่มันไม่ใช่ GTA San Andreas ธรรมดา
ไม่เป็นไรครับ
เบจิต้า
อ๋อ สมัยนั้นคิดเลยดีกว่า
GTA San Andreas เบจิต้าหรือจะเชื่อ
มันมีบีต้าแต่ว่าผมเป็นเทนจีเอเป็นเทน
โอ้โห คนละ meta แล้วแต่ว่าถ้าโซนไหนเป็นไอเรื่องนั้นมันก็จะเป็นโซนนั้นหมดเลยนะโซนบ้านผมอะ
ใช่
อยู่ปราจีนบุรีเนาะมันก็จะเป็นแบบมันก็จะแบบเบจิต้าเล่นที่ร้านเกมที่อีกอำเภอนึงอะไปเล่นอีกอำเภอนึงอะมันจะเป็นเบจิต้าอยู่เลย
เรียกว่าแพร่หลายในเบจิต้าดีกว่ากรุงเทพส่วนใหญ่เป็นเบนเทนกับสไปเดอร์แมน
กรุงเทพเป็นแบบนั้นไหม โอเคอันนี้เจ๋งนะสไปเดอร์แมนนี่โหนใหญ่ได้ไหม
ไม่ได้ก็เป็นแค่สไปเดอร์แมนเดินไปต่อยโป๊ะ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 
มาเวลสไปเดอร์แมน PS2 นะ
แล้วคุณรู้ป่าวว่า GTA San เนี่ยมันมียอดขายอันดับหนึ่งเลยนะในเครื่อง PlayStation 2
ใช่ใช่เห็นว่า133ไหม
ใช่133
เกือบเท่าเครื่องใช่ป่าวะ ใช่ปะ
ผมไม่ได้บอกว่ะ
โอเคเดี๋ยวขึ้น insert ด้วยนะครับ แต่ว่าจะมี3อันดับแบบ GTA San กั บ
GTA San Metal Gear อะไรพวกนี้
มันเกียร์ภาคไหนครับ
Metal Gear ภาค2ครับ
ผมภาค2นี่มึนหัวเลยนะถ้าเด็กเล่นอ่ะผมอยากรู้ว่าเขาเล่นกันไม่ได้ไงเด็กเล่นอ่ะคือโตมายังงงอยู่เลยว่า Metal Gear 2อ่ะมันเล่นกันไม่ได้ยังไง
Metal Gear ส่วนใหญ่คิดก็เป็นในไทยก็คงภาค3
Snake Eater แต่ Snake Eater ตอนนี้ก็จะรีเมคด้วยเป็น
ใช่
Delta Snake Eater ไม่มีโคจิมะแล้วเป็นของโคนามิ
แล้วก็อีกเกมหนึ่งที่จะรีเมคของ PlayStation 2 เลยก็คือทุกคนน่าจะเคยเล่นแหละ Prince of Persia The Sand of Time
อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นคือมันจะมีเกมแอคชั่นของ PS2 ดังๆเนาะแต่ว่าด้วยความ
ใช่
meta ของบ้านผมคือ God of War แล้ว God of War ที่เล่นกันคือไม่ใช่ภาคหนึ่งเลยเล่นภาคสองเลยเปิดมาคือเคโทสเป็นเทพแห่งสงครามอ่ะแล้วงงว่าอะไรของมันวะ
อ๋อ
นั่นแหละไม่ได้แต่รู้จักนะแต่ไม่ได้เล่นแล้วก็มีอันนั้น Twisted Metal Black ผมเป็นผู้นำ meta ร้านเกมเลยเล่นคนเดียวแล้วมันก็เล่นตามกันหมดเลยเว้ยสนุกจริง
อ๋อ
Twisted Metal
นี่คือตัวเปิดแล้วทุกคนเป็นตัวตาม
ตัวเปิด
ก็สมัยนั้น Devil May Cry เคยเล่นกันไหม
ไม่ได้เล่นเลยครับ meta
โอ้ Devil May Cry ที่เล่นภาคแรกคงเป็นภาค3ฮะ
หมู่บ้านผม
Dante's Awakening
แต่ภาคสามสนุกจริงหนึ่งกับสองนี่หนึ่งพอได้
หนึ่งได้สอง
แต่สองนี่คือหรือว่า Resident Evil กระสุนไม่จำกัด
อย่าเล่นเลย
ภาคสองอะ
แล้วเคยเล่นอะไรอีกไหมฮะที่แนะนำ
ที่ PS2 เหรอ
ใช่
PS2 ผมชอบบูลลี่สนุกสุดละ
อ๋อ GTA โรงเรียน
เป็นเกมเดียวที่เล่นจบเพราะว่ามันเล่นง่ายนะสำหรับถ้าเป็นแบบเด็กอายุหลักเดียวผมว่าบูลลี่นี่ถือว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายมากเพราะว่าระบบอะไรปุ่มมันไม่ค่อยเยอะอย่างมากก็ต่อยต่อยต่อย คือถ้าบูลลี่นี่คือสนุกเพราะว่าเราอินด้วยไงแบบไปต่อยคนนะ
สมัยเรียน
วิ่งไปต่อยผู้หญิงอะ
อ๋อเพราะสมัยนั้นไม่มีอะไร
คือเกมมันผ่อนคลายไงสมัยเด็กเราเป็นอันนี้ไงเด็กเรียกว่าอะไรอะโดนบูลลี่ไงแล้วก็เราไม่ลงที่เกมไงอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะ
เด็กโป อ๋อ เราลงที่คนไม่ได้แล้วก็เลยลงที่เกม
เราสู้คนที่เขาไม่ได้ไงเราก็ไปลงเกมผู้หญิงอะผมต่อยผู้หญิงในเกม
โอ้โหเอาแบบไหนครับเนี่ย
แต่ตอนโตกลับไปเล่นแล้วไม่ต่อยผู้หญิงละทำภารกิจแล้วก็รีบเคลียร์เกมและนี่ก็คือยุค
อ๋อ
generation ของ PlayStation 2 ในยุคของพวกเรา
ใช่พวกเราก็โตมาแบบนี้ฮะในเกม PlayStation 2
โอเคครับก็เป็นยุคที่เรียกว่ามีความสุขเนาะ
ใช่
เพราะว่ายุคหลังจากนั้นอ่ะเกมคอนโซลนี่คือแทบไม่ได้เล่นละเพราะว่า PS3 ก็เราก็เล่นเกม PC กันเริ่มเล่นเกม PC กัน
เออเริ่มมีคอมกันแล้ว
ใช่แล้ว PS4 ก็เราก็เริ่มโตแล้วผมก็เพิ่งกลับมาซื้อแต่ว่าพอซื้อเครื่องมาไม่มีตังค์ซื้อเกม
ก็เป็นสภาพอย่างนี้นะครับ
ก็ ครับประมาณนี้ครับของยุค
ก็ถ้าทุกคนเคยเล่นเกมอะไรหรืออยากแชร์อะไรก็สามารถแชร์กันใต้คอมเมนต์ได้เลยครับเดี๋ยวผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย
โอเคครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าเรามี spoil ไหมเราอะไรไหมอยู่ในเนี้ยข้างหลังมีไหมคลิปหน้า
ไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่า
spoil มีไหม
ให้ทุกคนไปรอลุ้นกันดีกว่าหรือจะ spoil
ไม่ดีกว่าเพราะว่าเรายังไม่รู้ด้วยเราทำงานแบบ
โอเค
reverse
โอเค
proposal เราทำก่อนเดี๋ยวค่อยไปคิดไม่ได้คิดก่อนแล้วค่อยทำ
โอเค
วันนี้ก็มีแค่นี้เนาะ
เออแล้วลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยมึงทำอะไรบ้างอะ
ฮะ มันอยู่ที่ใจการทำอ่ะ